การหนูขอถามหน่อยนะคะ ที่เมื่อกี้หลวงพ่อให้ทำนะคะ ที่บอกว่า ถ้าศีลห้าบริสุทธิ์เนี่ย ก็จะได้เป็นโสดาบันแล้ว ซึ่ง หนูอยากจะถามว่า เอ่อข้อหนึ่งเนี่ย ห้ามฆ่าสัตว์เนี่ย บางทีเนี่ย คือเราไปซื้อเนี่ย เราซื้อที่มันฆ่าไว้อยู่แล้ว แต่บางทีเราอาจจะกวาดถูหรือล้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันทำให้ตายโดยไม่เจตนาเนี่ย มันก็ถือว่าผิดแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ข้อสี่นะคะ ข้อสี่มุสาเนี่ย คือพวกเราเนี่ย มันเกี่ยวกับพวกค้าขายอะหลวงพ่อ แล้วเรามีวิธีการพูดยังไงล่ะคะ ที่มันจะไม่ให้ผิดศีลนะคะ หลวงพ่อ หลวงพ่อช่วยกรุณาหน่อยค่ะหลวงพ่อ ว่าเราจะตอบเขายังไงอะไรอย่างนี้นะคะ หลวงพ่อ ค่ะ นมัสการนะคะ
อนุโมทนา สาธุการ กับคำถามที่ดีงาม ไปซื้อปลา เขาฆ่าไว้แล้ว หรือเวลากระทำล้างโน่นล้างนี่ มาลงแมลงตาย แล้วอาชีพการงาน ที่ค้าขาย เจตนาของเรานะเป็นหลักลูก กระทำไปด้วยอำนาจของโลภโกรธหลง มันก็ผิดแล้วลูก เมื่อเราไม่มีเจตนา จิตใจ ไม่อยากล่วงละเมิด จิตใจไม่อยากกระทำ เจตนาก็ ไม่มี อันนี้ถือว่าศีลเรายัง ดีอยู่ แต่จะไปผิดพลาดตรงรู้แล้วฝืนทำ เราจะพูดเช่นใด เราจะทำเช่นใด รักษาเจตนาเราสิลูก อย่ามีเจตนาที่ เรากระทำไป สำหรับการมุสา มันเป็นอาจิน มันเป็นกิจวัตร ที่เราจะต้องทำจนเป็นกิจวัตร อันนี้ก็แรงอยู่ และเราจะพูดเช่นใด ตรงนี้เรารักษา เจตนาเป็นหลัก แต่ระวังมันก็ยังผิดอยู่ตรงที่ว่ารู้แล้วฝืนทำ ตรงนี้ก็ยังผิดอยู่ เพราะฉะนั้น ทั้งสิ่งทั้งปวง นะก็บ่งบอกว่า เรายังเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้แก่เอาอยู่ จึงหาวิธีการต่างๆที่จะหลบ ให้ ตัวเองไม่ผิด จะพูดเช่นใดจะว่าเช่นใดก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านให้รักษา เจตนาที่ ไม่ดีงาม อย่าให้เกิด สำหรับการมุสานั้น หลวงพ่อก็ได้ยกเรื่อง นายโยมแม่บุญธรรม ซึ่งเป็นผู้ จัดงานบวชให้ลูกชาย แต่หลวงพ่อก็ได้ไปขอร่วมเป็นนาค เปรียบเป็นนาคกำพร้าเนี่ย คือไปขอร่วมเขาไปขอเขาบวชกับเขา บ้านท่านนี้ก็เป็นแม่ค้าตลาดสด ในตลาด ซึ่งเป็นร้านที่ใหญ่ ใหญ่กว่าเพื่อนพูดง่ายๆในตลาดนั้น และเป็นร้านที่ ทุกคน เป็นส่วนใหญ่จะต้อง มาสั่งตรงนี้ ท่านทำเป็นอาจินเป็นการเลี้ยงครอบครัวมา นานแล้ว เลี้ยงทั้งบ้าน และ คนในบ้านก็ เหมือนที่ได้กล่าวว่า ยังไม่ให้ความสำคัญที่ลมหายใจ ตนเอง เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของการดำรงชีพ เพื่อจะให้อยู่รอด ปลอดภัย ในชีวิตของชาวโลกทั้งหลาย ก็ผิดพลาด จึงติดโควิดกันทั้งบ้าน และโยมแม่บุญธรรมนั่นเองท่านก็ พอติดเพราะท่านมีโรคประจำตัวท่านอยู่ พอติดวันสองวันก็เสีย แล้วลูกหลาน ต่างๆนานาที่มาร่วม ในช่วงระหว่างสงกรานต์ก็กลับมาดู กลับมาเยี่ยมอาการป่วยอาการเพ้อต่างๆก็เลยติดกันหมดเลย นี่แหละ คือบกพร่อง ตรงศีลห้า เพราะฉะนั้น สิ่งที่ไม่ผิดก็คือรักษาเจตนารมณ์ รักษาความรู้สึกนึกคิด ของตน ให้ดียิ่ง รักษาเจตนาอันประเสริฐของตนไว้ ตรงนั้นเป็นอาชีพ ก็จริงอยู่ อาชีพนั้นถ้าไม่มีศีลห้ากำกับ ทรัพย์สินสมบัติแก้วแหวนเงินทองที่ได้มาก็จะไม่มีเหลือ เก็บเงินเก็บทอง หรือว่ารักษาทรัพย์สินสมบัตินั้นก็ไม่ได้ ทรัพย์สินสมบัตินั้นก็ ไม่ได้สร้างความสุขสมบูรณ์ให้กับชีวิตได้ อาการหลีกเลี่ยงนั้น รู้สึกว่าจะลำบาก เพราะเราจะพูดเราจะหาทางออกเช่นใดก็ตาม ก็เข้าข่ายรู้แล้วฝืนทำอยู่ วิธีแก้ไขก็คือรักษาเจตนาของเราให้ดีงาม เจตนาอันประเสริฐ เราจะเห็นเจตนาตัวเองได้ความรู้สึกนึกคิดตัวเองได้ก็คือตั้งสติ นะอยู่กับลมนี่แหละ รักษาเจตนาเอาไว้ให้ดี จากหนักก็จะกลายเป็นบาป จะว่าไม่เป็นบาปเลยมันก็เป็นไปไม่ได้ แต่จากหนักจะเป็นเบา และ ขยันหมั่นเพียรเจริญอยู่กับทานศีลสมาธิ เหมือนที่นกได้เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่ อำนาจคุณงามความดี ผู้ใดกระทำเช่นใดไว้ อำนาจคุณงามความดีนั้นเวลาเจอวิกฤตก็จะแคล้วคลาดปลอดภัย ก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยโดยธรรมอยู่แล้ว ขออนุโมทนากันด้วย ถ้าทำด้วยความไม่ได้ตั้งใจมันก็ไม่เป็นบาปเป็นกรรม เหมือนเราล้างแล้ว เช็ดถูเก็บกวาดโดนมดโดนแมงหรืออะไรต่ออะไรให้เขาตาย อันนี้ท่านว่าไม่เป็นกรรม เพราะไม่มีเจตนา ที่ ผิดศีลเกิดต่อสิ่งเหล่านั้น เมื่อเราหลงพลาดพลั้ง ทำให้สรรพสัตว์น้อยใหญ่ตาย เรายัง มีความเกรงกลัวมีความละอายในบาปนั้น เกิดขึ้นอยู่ ก็เป็นการอภัยอโหสิกรรม เพราะไม่มีเจตนา นี่แหละจึงกล่าวว่าให้รักษาเจตนาอันบริสุทธิ์ ที่ดีงามของตนไว้ ระลึกลมเป็นที่ตั้งไว้ ให้อภัยอโหสิกรรมกับทุกเรื่อง ทุกเหตุการณ์ อารมณ์ดีนิสัยดีใจดี มีอภัยอโหสิกรรม ให้ก่อเกิดปฏิบัติธรรมชาติเช่นนี้ขึ้นมา ในชีวิตตน ให้เป็นพฤติกรรมของตน ไปในลักษณะนี้ ให้เกิด ให้มีจึงว่า จึงได้กล่าวว่าปฏิบัติธรรมก็คือปฏิบัติธรรมชาติที่ดีงามให้เกิด ให้มี ในความรู้สึกนึกคิดในจริตในนิสัยในชีวิตของตน ให้เกิด เพราะการประพฤติปฏิบัติธรรมเท่านั้น ที่จะอภัยอโหสิกรรมได้ วิธีที่เราจะ พ้นจาก วิบากของกรรม ก็คือหันมาปฏิบัติเช่นนี้ ก็ขออนุโมทนาสาธุการกับโยมกล้วย นะที่ได้ถามธรรมอันประเสริฐ นะขอให้ สว่างไสวในธรรม และจงพ้นทุกข์พ้นภัย จากวิบากจากหายนะทั้งหลาย นับแต่นี้จงตลอดไป อนุโมทนาสาธุ
สาธุค่ะหลวงพ่อ
และต่อไป